สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาทักทายพี่น้องเนาะ วันนี้มาทักทายพี่น้องอีกค่ะนะคะ อันนี้พวงคามออสเตรเลียนะคะ ไม่ใช่เป็นฤดูเขานะคะ พวงคามออสเตรเลียนะคะ เป็นแบบว่า เขาสมบูรณ์แล้วเขาก็ออกดอกทั้งปี ถ้าถ้าเขาสมบูรณ์แล้วเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ พวงคามออสเตรเลีย ท่านไหนยังไม่มีหาซื้อมา ปลูกไว้ชมนะคะ สวยมากนะนะคะ นะคะ สวยมากนะคะ แต่ที่สวนนี้มีสอง สองต้นนะคะ สองต้นใหญ่ๆนะคะ ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งอยู่ในกระถาง ก็มีพี่น้องมาทักทายกันเรื่อยๆนะคะ ทักทายกันว่า เออ สวยดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> นะคะ ก็คือ อุ้ย ท่านไหนมีวิธีแบบว่าผสมเกสรประเภทนี้ไหม ที่สวนมารีไม่ทำไม่เป็น มีแต่รอแยกหน่ออย่างเดียวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสบู่เลือดนะคะ เอ๊ะ อย่างเงี้ยเราจะผสมกับอะไรได้นะคะ พอดีน้องเขาลง ลงกระบะไว้ ลงวงล้อไว้นะคะ สบู่เลือด ไม่ใช่ยูคาตันนะ เป็นสบู่เลือด ใช่ไหม เออ ยูคาตันอีกต้นหนึ่งค่ะ สวยใหญ่นะคะ เอ่อ ยัง ชุดนี้ยังไม่เคยให้พี่น้องชมนะคะ อันนี้บอนกระดาษเขียวนะคะ บอนกระดาษเขียว พี่น้องเขาลงไว้แล้วเขามีเสน่ห์มากเลยนะคะ แล้วคืออยากให้ชมความอลังเขาเนาะ <laughs> นะคะ <coughs> ขอประทานโทษนะคะ เอ่อ ใหญ่ได้ใจมาก เหมือนเจ้ายักษ์เลยที่สวน เหมือนเจ้ายักษ์ที่สวนนู้นนะคะ ค่ะ อันนี้เสือพาน เสือพานนี่คุณดู ดูว่าที่มารีบอกว่า เอ๊ะ ท่านไหนยังไม่มีจับจองได้ปลูกเป็นกอไว้แล้วสวยมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ นะคะ หลักต้นไม้หลักร้อยนะคะ ค่าส่งก็หลักร้อย <laughs> นะคะ เพราะเขา เขาเขายาวนะคะ ค่าส่งก็หลักร้อยนะคะ ดูความสวยแต่ละใบนะคะ ดูความสวยแต่ละใบนะคะ แค่หลังใบ แค่ แค่ชมหลังใบเนี่ยก็สวยแล้วค่ะนะคะ แค่หลังใบก็สวยแล้วนะคะ ก็มาทักทายเนาะ อันนี้เป็นดงสับปะรดสีนะคะ คือดงสับปะรดสีวันนี้มีความแตกต่างอยู่ตรงที่น้องเขา วันนี้น้องเขาลงกระถางใหญ่ไว้นะคะ ลงกระถางใหญ่ไว้สวยมากนะคะ นะคะ อันนี้บอน บอนกระดาษดำธรรมดานะคะ แค่ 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 แค่เห็นแบบความใหญ่นี่ก็อลังแล้ว <laughs> นะคะ แค่เห็นความใหญ่นี่ก็อลังแล้วนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จ้ะอันนี้เสือพานนะคะ เสือพานที่ อืม น่าจะส่งลำบาก เพราะว่าถ้าส่งถ้าส่งนี่ก็คือถ้าส่งคงจะเปลี่ยนกระถางสิบนิ้ว อันนี้กระถางในกระถางสิบห้านิ้วแล้วน้องเขาลงในกระถางสิบห้านิ้วละนะคะ นะคะจระเข้นะจระเข้ท่านไหนยังไม่มีถามมาได้นะคะ ตัดสดก็มีนะคะจระเข้นะคะ อะไรนะชื่ออะไรครับอะไรนะ โอ้ยลืมชื่อตลอดนะคะเขาใบเขาพลิ้วสวยเนาะเหมือนจระเข้ นะคะ มีตัดสดอยู่นะ ต้นละสามร้อยเนาะ ต้นละสามร้อยรวมส่งนะคะ ตัดสดนะคะนะคะ แต่ที่ท่านท่านไหนจะรับชำ ชำแล้วก็มีนะคะชำแล้ว ก็มีนะคะ ชำแล้วอยู่ที่ห้าร้อยไม่รวมส่งนะคะ น่าจะควักใส่กระถางเล็กแล้วก็ส่งนะคะ ถ้าถ้าถ้าท่านไหนรับแบบที่ชำติดแล้ว อันนี้มันอยู่ในกระถางใหญ่นะคะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมพวงคามอีกต้นหนึ่งนะคะ ทักทายทักทายเล็กๆน้อยๆพอ นะคะ อ่าชมมะม่วงก่อน โอ้พวงคามอีกต้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะ โอ้ยมันมีขี้โคลน นะคะ มีขี้โคลนโอ้ยจะจะจะ อ่า อ่าดูเฟื่องฟ้าที่สวนเรานะคะ เฟื่องฟ้าที่สวนเราเนาะค่ะ เฟื่องฟ้าเป็นฤดูของเขาไม่ใช่ฤดูฤดูของเขาเลยล่ะ ขนาดใส่ปุ๋ยที่นอกฤดูนะคะ ใส่ปุ๋ยนอกฤดูก็ไม่ออกดอกอลังขนาดนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมต้นที่อลังอลังเลย นะคะ ถ้าไม่ใช่ฤดูของเขานะคะ เฟื่องฟ้าจะออกดอกประปรายนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเลย แต่ที่สวนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่อื่นจะออกดอกแล้วเป็นยังไงมารีก็ไม่ทราบแจ้งมารีมาด้วยก็ได้ค่ะ <laughs> นะคะ สวย <laughs> นะคะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหกำลังจะออกดอกอีกแล้วถึงปีนะคะ นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบกุหลาบที่มารีเอามาลงดินไว้นะคะ ที่สวนเอามาจากสวนโน้นแล้วก็เอามาลงสวนนี้ไว้นะคะ ลง นะคะ อันนี้มหางหงส์นะคะ สีขาวเป็นไม้โบราณที่มารีเก็บเก็บไว้นะคะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกว่านที่มารีลงไว้นะคะเดี๋ยวต้องมาดูแลหญ้าอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องมาดูแลเรื่องหญ้า นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอขอแค่นี้นะคะ นะคะมะม่วงก็อ้ามะม่วง มะม่วงเลยกำลังเริ่มเริ่มออกดอก เออ ออกลูกเล็ก นะคะ ออกลูกเล็ก ดูพริกขี้หนูเนี่ย นะคะโอ้ย พริกขี้หนู อ่ะ ไม่ต้องซื้อค่ะ นะคะ ดกมาก เดี๋ยวมะม่วง อันนี้ อันนี้ อันนี้น้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ฟ้าลั่นนะคะ อันนี้ฟ้าลั่นนะคะ อันนั้นเขียวเสวยนะคะ มะละกอก็ดกมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมมะละกอสักแป๊บ เดี๋ยวค่อยลาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปชมมะละกอ โอ้ย มะม่วง มะม่วงเบา เบาทวาย มาแล้วค่ะ นะคะ มะม่วงเบาทวายนะคะ ค่ะ มะละกอ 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 มะละกอนี่มีกระจัดกระจาย และดกแบบนี้ทุกต้นนะคะ ดกแบบนี้ทุกต้น นู้นอีกต้นหนึ่งค่ะ ไม่ ไม่สิ้นสุดนะกับมะละกอที่สวน <laughs> คือจะต้องมีให้มีไว้ตลอด นะคะ ไม่สิ้นสุด นะคะ มารี มารีชอบปลูก อันนี้เป็น ว้าค่อม เอ้ย ไม่ใช่สิ ตานีด่างเนาะ น้องก็บอกให้เอามาลุ้นด่าง แต่มันมีด่างมาติดใบ แต่แต่ใบอื่นๆมาก็เขียวปีนะคะ มารีก็เลยเอามาลงไว้สวนนี้นะคะ จ้ะ อันนี้มะละกอเนาะ มะละกอ โอเคค่ะ มารีขอแค่นี้ค่ะ มาทักทายพี่น้องนะคะ ค่ะ สนใจอันไหนก็ถามมาได้จ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ